มาแล้ว
มาแล้ว
สวัสดีครับเปิดเพลงหน่อยเร็วเปิดเพลงหน่อย สวัสดีครับสวัสดีและสวัสดี สวัสดีรัวๆนะครับสวัสดีรัวๆสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เน็ตอาจจะช้านิดนึงมีปัญหานิดนึงนะครับ สวัสดีนะครับ เน็ตเราช้ามากเลยวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีและสวัสดีนะครับ
อืม
สวัสดีสองท่านนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องหน้าเบี้ยวครึ่งซีกนะครับ สวัสดีและสวัสดีครับผม อันนี้ไม่แชร์หรอ สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับสวัสดีวันอาทิตย์เย็นๆวันอาทิตย์นะสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ก็ยังหาไม่เจออันนี้เข้าของตัวเองแล้วอ่ะมันเตือนมาก็เลยเปิดขึ้นไปดูมันไม่มีหมู่แชร์ละ สวัสดีครับสวัสดีวันนี้เราคุยกันเรื่องหน้าเบี้ยวครึ่งซีกนะครับโรคฮิตนะครับโรค Bell's palsy นะครับเดี๋ยวรอสักครู่เนาะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเดี๋ยวเรา
ขอแชร์แป๊บนึง
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยกดแชร์ให้หน่อย ได้ปะ แชร์หน่อยเร็วแชร์หน่อยเร็ว เราจะได้ฟังด้วยกันหลายๆคนนะครับหรือว่าจะฟังเป็นหมู่คณะก็ได้นะฟังเป็นปาร์ตี้อ่ะ นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยโอเค สักพักหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรารออีกสัก1 นาทีเนาะจริงๆเราวันนี้เราจริงๆเราพูดกันไป หลายอย่างในเรื่องของความสวยความงามนะครับวันนี้เราอยากจะมีคอนเทนต์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับโรคด้วยนะครับแล้วก็โรคนี่หลายๆโรคที่เป็นเกี่ยวกับใบหน้าของเราเนี่ยมันเป็นโรคฮิตนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับโรคระบบประสาทโดยตรงเลยนะครับมีหลายๆคนที่ประสบปัญหากับการที่เป็นโรคนี้แล้วนะครับแล้วก็เอ๊ะยังไงจะต้องไปรักษายังไงรักษาจะหายไม่หายยังไงหรือว่าการรักษาที่ผ่านมานั้นมันถูกต้องหรือเปล่าหรือว่ายังไงต่อไปนะครับเป็นโรคฮิตเลยนะครับโรคที่ฮิตแล้วก็ทุกคนเป็นกันเยอะมากเลยเป็นกันบ่อยมากเลยนะครับก็เลยมีคำถามอะไรหลายๆคำถามเกิดขึ้นเยอะแยะเลยนะครับ นี่เปิดยังไง
เข้ามาที่เพจแล้วกด
อ๋อต้องไปที่เพจ
ใช่
แชร์แล้วเนี่ย
เรียบร้อย
โอเคมีปัญหาเรื่องการแชร์ของ Facebook ส่วนตัวนิดหน่อยนะครับขออภัยจริงๆโอเค วันนี้นะครับเราคุยกันเรื่องหน้าเบี้ยวครึ่งซีกนะครับโรคหน้าเบี้ยวครึ่งซีกเนาะหรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันคือโรค Bell palsy นะครับ Bell เหมือนระฆังอะ Bell's palsy นะครับจริงๆมันเป็นคนที่ จริงๆเป็นชื่อของคนที่เขาเจอโรคนี้โดยแรกครั้งแรกเลย
ใช้โรคนี้ เป็นคนเจอหรือคนเป็น
คนเจอ ไม่ได้คนเป็น <laughs> คนเจอนะครับคนเจอโรคนี้ครั้งแรกเลยนะครับ เบลนะครับก็เล
ก็ตั้งชื่อ
ยชื่อเป็นตั้งชื่อเป็น Bell palsy นะครับ
ตั้งชื่อโรคไปเลย
โอเคเนาะจริงๆโรคนี้เป็นโรคที่ฮิตเนาะดาราเป็นกันเยอะคนธรรมดาก็เป็นกันเยอะนะครับเพียงแต่ว่าพอคนธรรมดาเป็นเนี่ยเราไม่มีข่าวไงใช่ไหมครับเราก็มาหาหมอกันแล้วก็เงียบหายไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ดาราเป็นกันเยอะก็เลยดังก็เลยมีข่าวเพราะว่าดาราก็มีข่าวก็ ปรากฏตามสื่อต่างๆเราก็เลยอ๋อรู้จักว่าโอเคโรคนี้นะโรคหน้าเบี้ยวนี่เองนะครับ อ่ะวันนี้เรามีคำถาม ประมาณหนึ่งนะรวบรวมคำถามมาสำหรับคนที่มีคำถามนะครับแล้วก็รวบรวมเป็นคำถามแล้วก็อาจจะไป search ข้อมูลเพิ่มในกรณีที่มี คำถามหลายๆคำถามที่มาตอบกันนะครับในวันอาทิตย์เย็นๆอย่างนี้นะครับเมื่อกี้มาถึงเพิ่งฝนตกนิดๆเลยไม่รู้ว่าที่อื่นๆฝนตกหรือเปล่าเพื่อนลอง แชร์กันมาดูนะครับว่าตกหรือเปล่าเนาะตกไหมตกไหมนะครับตกไม่ตกยังไงนะครับ
สวัสดีเจ็ดคน
เนาะสวัสดีนะครับสวัสดีอ่ะ เราเริ่มคำถามกันเลยไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเนิ่นนานแล้วก็เชื่องช้าไปนะครับเริ่มคำถามที่หนึ่งเลยมา
โรคใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีกนะคะ เกิดจากอะไรแล้วมา มีสาเหตุมาจากอะไร
โรคหน้าเบี้ยวครึ่งซีกนะหรือว่า Bell's palsy เกิดจากอะไรใช่ไหมครับมีสาเหตุมาจากอะไรเนาะจริงๆโรคหน้าเบี้ยวครึ่งซีกเนี่ยเราต้องบอกก่อนนะเวลาหน้าเราขยับนี้นะครับมันจะมีเส้นประสาทคู่ที่7นะเรียกเส้นประสาทคู่ที่7ที่ควบคุมการทำงานของใบหน้าขยับเขยื้อนใบหน้าเราเนี่ยนะครับมันจะมี3ขาอยู่ตรงนี้1
มันเป็นอย่างไร
2 3อย่างนี้นะครับแล้วก็ออกมางอกมาจากหน้าหูเป็นเส้นใหญ่ๆเลยอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการอักเสบของเส้นประสาทคู่ที่7เนี่ยมันจะทำให้เราขยับกล้ามเนื้อใบหน้าไม่ได้แค่ครึ่งเดียวครึ่งเดียวนะครับครึ่งซีกเนาะมันเกิดจากการที่มันอักเสบมีการอักเสบเกิดขึ้นนะครับถามว่าสาเหตุของการอักเสบเนี่ยมันมีได้ทั้ง2อย่างเลยคือ1ไม่ทราบสาเหตุเลยซึ่งตกเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะกลุ่มไม่ทราบสาเหตุอันที่2คืออาจจะมีเรื่องของ หูอักเสบหูชั้นในอักเสบหูชั้นกลางอักเสบแล้วมันทำให้มีขยายความอักเสบเนี่ยมาสู่เส้นประสาทเราด้วยนะครับ อันที่2ก็คืออาจจะบางคนเนี่ยมีเริมเห็นชัดเจนเลยมีเริมอยู่แถวๆแนวของเส้นประสาทหน้าหูหลังหูอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยเส้นประสาทมันเลยลุกลามทำให้มีการอักเสบเกิดขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆเลยคือ1อาจจะเกิดจากการติดเชื้อบางชนิดหรือว่ามีการอักเสบบางชนิดแถวๆใบหน้าหน้าหูหรือว่าแถวๆตรงบริเวณที่เส้นประสาทคู่ที่7เนี่ยมันโผล่ออกมานะครับอันที่2คือไม่ทราบสาเหตุ เนาะไม่ทราบสาเหตุเลยนะครับก็หลักๆมีอยู่2แบบ นะครับจริงๆแล้วมา มันมีความสำคัญนะโรคนี้นะไม่ใช่แบบเอ้ยหน้าเบี้ยวแล้วแบบละเลยมันนะครับจริงๆแล้วมันมีความสำคัญที่ต้องไปแยกโรคกับโรค หลอดเลือดสมองตีบ นะครับโรคหลอดเลือดสมองตีบเพราะว่าโรคหลอดเลือดสมองตีบเนี่ยอย่างที่มีการประชาสัมพันธ์กันนะครับว่าโรคหลอดเลือดสมองตีบมีปัญหาคือ1ลิ้นแข็งพูดไม่ชัดหน้าเบี้ยวแขนขาอ่อนแรงใช่ไหมครับ หรือว่าชาข้างใดข้างหนึ่งซีกใดซีกหนึ่งอันนี้เหมือนกันอันนี้ก็น่าจะชาไป ชาหรือว่าเบี้ยวไปซีกใดซีกหนึ่งเหมือนกันเนาะแต่ส่วนใหญ่เนี่ย Bell's palsy เนี่ยมันไม่ค่อยชาแต่ความรู้สึกอาจจะมีชาบ้างลิ้นสัมผัสรสได้ไม่ค่อยดีนะครับลิ้นสัมผัสรสได้น้อยลงเนาะก็เป็นกลุ่มอาการของ Bell's palsy นะครับเพียงแต่ว่ามันต้องมาแยกโรคจากโรคหลอดเลือดสมองตีบทางที่ดีถ้าเกิดมีอาการนะหน้าเบี้ยวหรือว่าดูชอบมาดูไม่ชอบมาพากลนะครับเพราะว่าตัวเราอาจจะเป็นคนที่สังเกตได้มากที่สุดเพราะว่า เราส่องดูหน้าตัวเองทุกวันใช่ไหมวันหนึ่งรู้สึกเอ๊ะทำไมยิ้มมุมปากไม่เท่ากันเอ๊ะทำไมหลับตาไม่ค่อยสนิทเอ๊ะทำไมยกคิ้วไม่ได้นะครับเอ๊ะทำไมหน้าข้างนี้มันไม่ค่อยขยับเลยหรือว่าขยับได้ไม่เท่าอีกข้างหนึ่งเนาะทางที่ดีคือก่อนจะต้องรีบมาหาคุณหมอ นะครับรีบมาหาคุณหมอก่อนนะครับถ้าให้คุณหมอเนี่ยได้ตรวจร่างกายก่อนนะครับได้ตรวจก่อนเนาะว่าเป็นกลุ่มอาการของแค่เฉพาะหน้าเบี้ยวครึ่งซีกคือเส้นประสาทคู่ที่7อักเสบหรือเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับโรคหลอดเลือดสมองตีบเนาะซึ่งมีความรุนแรงมากกว่านะครับโรคหลอดเลือดสมองตีบถ้าเกิดเราไม่ ละเลยมันหรือไม่ทำอะไรกับมันเนี่ยโอกาสที่มีความพิการไปก็สูงนะ เพราะฉะนั้นก็ตอบคำถามนะมันเกิดจากอะไร
อืม
ก็คือมันไม่ทราบสาเหตุกับมีการติดเชื้อนะครับก็เกิดจากการอักเสบนะอักเสบของเส้นประสาทคู่ที่7คำถามต่อไปเลยครับ
ส่วนตัวที่เชื้อที่ไปทำการอักเสบของเส้นประสาทนะคะมีปัจจัยอะไรอะคะทำให้กลายเป็นโรคนี้
เชื้อโรคที่ทำให้เกิดการอักเสบก็อย่างที่บอกว่าก็คือเมื่อกี้ก็คือว่ามันมีทั้งเชื้อแบคทีเรียกับไวรัสนะครับเนาะก็มีทั้งสองกลุ่มคือถ้ากลุ่มที่คิดว่ามันเป็นจากการติดเชื้อเนี่ยเชื้อที่เป็นสาเหตุของมันก็คือถ้าเป็นเชื้อที่เกิดจากการอักเสบของหูชั้นกลางหรือหูชั้นในเนี่ยมักจะเป็นไวรัส
ใช่
ขอโทษทีมักจะเป็นแบคทีเรียนะครับมักจะเป็นแบคทีเรียซึ่งอันนี้มันก็ต้องมีการแสดงที่ชัดเจนเช่นบางคน มีหูชั้นในหรือว่าหูชั้นกลางอักเสบมันจะเจ็บตรงหูอ่ะใครเคยเป็นหูอักเสบปะ หูอักเสบอะตอนเด็กๆก็น่าจะเคยเป็นอะนะครับหูอักเสบไม่ว่าเราจะแคะหูอะ แคะหูหรือว่าใช้ไม้สำลีปั่นหูแล้วมันทำให้มีแผลในหูชั้นนอกไอ้หูชั้นกลางเนี่ยเกิดขึ้นนะครับมันก็จะทำให้มีการอักเสบซึ่งแบคทีเรียก็จะเข้าไปโจมตีมันเนาะจริงๆมันอักเสบที่หูชั้นกลางนะแล้วมันส่งผลให้เกิดมีการอักเสบของเส้นประสาทคู่ที่7ร่วมด้วย เนาะอีกอันนึงเป็นเชื้อไวรัสไงก็เป็นกลุ่มพวกเริม เนาะใครเคยเป็นเริมไหมครับผมเคยเป็นนะเป็นที่ปากด้วยเป็นที่ปากด้วยเป็นที่ตัวงูสวัสด์อ่ะก็เป็นกลุ่มเดียวกันเนาะคราวนี้เริมมันอาจจะขึ้นตรงเส้นประสาทเหมือนกันเพราะมันขึ้นตามแนวเส้นประสาทในพวกเริมพวกเชื้อไวรัสพวกนี้มันชอบ เส้นประสาทใช่ไหมครับมันก็เลยขึ้นตามแนวเส้นประสาทอาจจะเกิดที่หน้าหูหลังหูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตรงหน้าหูหลังหูมีเส้นประสาทตรงพื้นผิวเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับพอมันอักเสบเกิดขึ้นมันก็ลุกลามไปสู่มันส่งความอักเสบอ่ะก็เป็นกระบวนการอักเสบนะครับไปสู่ เส้นประสาทคู่ที่7ปกติเส้นประสาทคู่ที่7ตามอนาโตมีของมันเนี่ยมันงอกมาหน้าหูเนี่ยกดได้เลยเนี่ยเรากดไปหน้าหูเนี่ยลองกด ตรงหน้าหูมันจะมีช่องอยู่
ใช่
หน้าหู
แล้วเจ็บ
มันหน้าไม่ได้ข้างบนดิหน้าหูตรงหน้าหูเลยตรงติ่งเขาเรียกอะไร
ตรง ตรงนี้เหรอ
นั่นแหละตรงนั้นอ่ะมันจะมีช่องอยู่ตรงนี้มีเส้นประสาททั้งคู่ที่7คู่ที่5เนี่ยโผล่ออกมาตรงนั้นเลย
อ๋อถ้ากดตรงนี้มันจะรู้สึกประมาณ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่า มันมีการติดเชื้ออะไรแถวๆนั้นน่ะแถวๆนั้น
อืม
นะอาจจะมีการลุกลามเชื้อไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียหรือไวรัสอะไรก็ตามนะแต่ส่วนใหญ่แล้ว ส่วนใหญ่นะครับมักจะเป็น ไวรัสเนาะถ้าเป็นเริมนะครับหรือถ้ามันมีหูชั้นในอักเสบร่วมด้วยหรือหูชั้นกลางอักเสบร่วมด้วยเนี่ยเอาเป็นว่าหูอักเสบอ่ะจะชั้นในชั้นกลางช่างมันนะหรือจะชั้นนอกด้วยก็ได้ชั้นนอกก็คือเห็นชัดเจนเลยกดก็เจ็บปุ๊บเลยนะครับก็เป็นการอักเสบโดยแบคทีเรียนะครับต้องให้คุณหมอแหละรักษาเนาะเขาอาจจะไม่ได้รักษาแค่เส้นประสาทอักเสบอย่างเดียวคงต้องรักษาถ้ามีเริมก็คงต้องรักษาเริมด้วยถ้า มีหูอักเสบก็ต้องรักษาหูอักเสบร่วมด้วยเพราะนั้นมันก็ไม่หายไงถ้าเรารักษาแค่อย่างเดียวนะครับ คำถามข้อต่อไปเลย
อาการนี้มันจะคล้ายๆกับอัมพฤกษ์อัมพาตเนาะแล้วมัน
เห็นไหม
แยกกันได้ยังไง
อาการนี้จะคล้ายๆกับอัมพฤกษ์อัมพาต
บางคนเขาตัดสินใจแล้วไงว่าฉันเป็นเนี่ยฉันเป็นอัมพฤกษ์หรือเปล่าอย่างเงี้ย
นั่นก็คือจริงๆแล้วมันก็มีวิธีการตรวจร่างกายอยู่นะครับก็ถามว่าตัดสินใจด้วยตัวเองไหมมันก็ ไม่ควรนะ ไม่ควรเพราะเราเป็นการตัดโอกาสตัวเองนะเพราะว่าถ้าเราตัดสินใจว่าเฮ้ยฉันจะเป็นแค่ Bell's palsy แล้วปุ๊บเนี่ยมันรักษาง่ายมากเลยให้ยาไปกินรอแค่นั้นเองนะแต่ถ้าคิดว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือยังไงต้องไปเอ็กซเรย์สมองต้องมีกระบวนการถ้าเกิดมาเร็วเราอาจต้องให้ยาละลายลิ่มเลือดนู่นนี่นั่นอีกหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไปหาคุณหมอดีกว่านะอย่าเพิ่งตัดสินใจเองเนาะเอาเป็นว่าถ้าเกิดมันเบี้ยว มันก็คือผิดปกติอะนะ อาการเบี้ยวจะให้คุณหมอได้มาดูก่อนดีกว่าแล้วให้คุณหมอได้ช่วยวินิจฉัยว่าเราเป็นแค่ Bell's palsy หรือเป็นแค่ หรือไม่ใช่ Bell เป็นแค่ Bell palsy หรือเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบเนาะหรือว่าอัมพฤกษ์อัมพาตเนาะแต่โดยส่วนใหญ่นะอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยมันมีความรุนแรงของมันนะครับบางคนเป็นแค่หน้าเบี้ยวไปถ้าหน้าเบี้ยวมันจะมีลิ้นแข็งพูดไม่ชัดร่วมด้วยมันแค่มีแค่หน้าเบี้ยวอย่างเดียวด้วยนะ แต่ถ้ามันเป็นเยอะก็จะมีหน้าเบี้ยวลิ้นแข็งพูดไม่ชัด หรือว่าพูดไม่ออกนะนึกคำไม่ออกนะครับถ้าเป็นฝั่งขวานะอาจจะนึกคำไม่ออกแขนขาอ่อนแรงหรือว่าชาไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ส่อไปในทางที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมากกว่ารีบมาโรงพยาบาลเลย รีบเร่งมากเลยนะครับเขาใช้ 4.5 ชั่วโมงนะอัมพฤกษ์อัมพาตนะเดี๋ยวเราไปคุยกันใน EP ต่อไป
EP ต่อไป
นะครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องเบาๆก่อนเรื่อง Bell ก่อน Bell palsy ก่อน นะโอเคเนาะดังนั้นถ้าเกิดประสบเหตุนะ
หรือ
อย่าตัดสินใจเองนะครับให้มาที่โรงพยาบาลให้คุณหมอตรวจดีกว่าเนาะสบายใจนะครับเราอย่าไปตัดโอกาสตัวเองเนาะ รีบมานะถ้าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนี่ต้องรีบมาเลยภายใน4ชั่วโมงครึ่งนะครับไม่เกิน4ชั่วโมงครึ่งนะในกรุงเทพจะมีปัญหามากเพราะรถติดอาจจะมาโรงพยาบาลไม่ทันอาจจะพลาดโอกาสที่เราจะได้ให้ยาละลายริ่มเลือดไปนะครับ
ก็ทำให้กลายเป็นถาวร
ใช่อาจจะทำให้กลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตถาวรอาจจะหายช้าหายยากแล้วก็กลายตาย สมองเนื้อสมองมันตายไปเลยเนาะอันนั้นคืออัมพฤกษ์อัมพาตนะไม่เกี่ยวกับเบลนะอ่ะเดี๋ยวจะงงนะครับคำถามต่อไปเลย
คำถามต่อไปการไปฝังเข็มช่วยให้ดีขึ้นหรือเปล่า
ฝังเข็มเป็นแพทย์ทางเลือกนะครับอันนี้ต้องเรียนแจ้งก่อนลักษณะของอัมพฤกษ์ไม่ใช่อัมพฤกษ์อัมพาตขอโทษที Bell palsy เนี่ยมันเป็นการอักเสบของเส้นประสาทเพราะนั้นเนี่ยการรักษามันไม่ยากไงครับแต่ว่าการฟื้นฟูมันใช้เวลานานบางคน3เดือนบางคน6เดือนบางคน1ปีนะครับเพราะนี้การฝังเข็มเป็นแพทย์ทางเลือกถามว่าดีขึ้นไหมมัน
เบล หน้าเบี้ยว
ก็มันไม่มีงานวิจัยบอกว่ามันดีขึ้นในกลุ่มนี้ชัดเจนมากมายนะครับแต่มันเป็นแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกคราวนี้ทำแล้วมันไม่ harmful ทำแล้วไม่มีอันตรายกับเราแล้วทำแล้วทำให้มันรู้สึกดีขึ้นเนี่ย ทำได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องรักษาด้วยยามาตรฐานอะไรก่อนร่วมด้วยนะอันนั้นคือเป็นทางเลือกเพราะนั้นเนี่ยเป็นการรักษาร่วมดีกว่าเนาะการรักษาหลักยังคงต้องกินยาอยู่นะครับ ก็คงต้องทำถามว่ามันดีขึ้นไหมมันก็คงดีขึ้นอ่ะถ้าไม่ดีก็คงไม่ทำอ่ะนะครับ คำถามต่อไปเลยครับ
คนที่เป็นแล้วเนี่ยถ้าทำกายภาพบำบัดเนี่ยจะช่วยให้มันกลับคืนมาไม่เบี้ยวเหมือนเดิม
เอางี้ก่อนนะการรักษาของโรคนี้นะครับมันลุกลามกลายเป็นไม่มีคำถามเรื่องการรักษาการรักษาเนี่ยคือจริงๆแล้วเรากินยานะคุณหมอจะให้ยาไปกินนะครับกินประมาณ 5-7 วันแล้วเลิกแล้วรออย่างเดียวเลยนะครับเนาะเพราะว่ายามันคือแค่ยาช่วยลดการอักเสบของเส้นประสาทเพราะนั้น มันไม่มีเส้นประสาทโดนตัดโดนขาดอะไรแต่ว่ามันแค่อักเสบมันบวมคราวนี้เส้นประสาทมันอักเสบมันบวมเนี่ยมันต้องใช้เวลาเนาะในการที่จะหายนะครับใช้เวลาเพราะว่ามันเหมือนในเยื่อทั่วไปเนาะเวลามันอักเสบมันก็ต้องใช้เวลากว่ามันจะหาย นะครับก็บางคนก็3เดือนบางคนก็6เดือน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอก็จะให้กินยาแค่ประมาณสัก5วันถึง7วันแล้วเลิกแล้วรอ นะครับรอบางคนก็ค่อยๆฟื้นคืนมาภายใน 1-2 อาทิตย์หลังจากที่กินยานะครับมันก็จะฟื้นคืนมาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆบางคนหายเลยใน1เดือนภายใน 1เดือนแล้วเนี่ยหน้ามันยังไม่หายเบี้ยวมันก็ยังเบี้ยวอยู่เบี้ยวยังขยับหน้าไม่ได้ยกคิ้วไม่ได้หรือว่ามันดีขึ้นไม่เป็นที่พอใจนะครับเราก็ต้องไปทำกายภาพนะครับวิธีการทำกายภาพเขาก็จะใช้
กายภาพ
ไฟฟ้ากระตุ้นเหมือนเครื่อง EMS ของเรานี่แหละนะครับใช้ไฟฟ้ากระตุ้นให้กล้ามเนื้อมันขยับตึ๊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 บอย่างเงี้ยนะครับให้กล้ามเนื้อใบหน้ามันขยับปล่อยกระแสไฟฟ้าเบาๆให้กล้ามเนื้อมันขยับตึ๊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 บ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องรอสัก1เดือนก่อนนะถ้าเกิดสมมติเรารีบทำนะเรารีบทำเนี่ยมันจะกลายเป็นหน้ากระตุกแทน นะครับหน้ากระตุกหรืออาจจะปวดลุกลามไปถึงคู่ที่5นะหน้ามันกระตุกใบหน้ากระตุกครึ่งซีกเดี๋ยวเราพูดใน EP หน้านะครับ มันจะกลายเป็นโรคใบหน้ากระตุกครึ่งซีกแทนซึ่งเราไม่นิยมที่จะรีบทำ กายภาพหรือว่ากระตุ้นไฟฟ้ากันในช่วงแรกเร็วๆนะเพราะมีหลายสัดส่วนที่มากกว่า 50% นะครับหายเองด้วยการกินยาโดยไม่ต้องทำกายภาพนะครับการทำกายภาพก็มีประมาณสัก 10-20% ที่บางคน 10% อย่างเงี้ยแล้วไม่มาก 10% ที่จะถ้าเรารีบทำนะจะกลายไปเป็นโรคใบหน้ากระตุกครึ่งซีกแทน เราก็ไม่นิยมทำใน early นะครับรีบๆทำเงี้ยไม่เลยนะเพราะนั้นใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับเป็นแล้วหายเองได้ไม่มีอันตรายไม่ร้ายแรงไม่ใช่ไม่มีอันตรายไม่ร้ายแรงแต่ว่าก็แค่ไม่สวยอะนะ
หายได้100%ไหมอะจากที่หน้าเบี้ยวจะเป็นปกติเลยไหม
หาย หน้าเบี้ยวหายได้ 100% ไหมเขามีสถิตินะครับ 60% คนที่เป็นเนี่ยนะ60 คนหายมากลับเป็นปกติเลยเหมือนเดิมทุกอย่างอีก30 คนดีขึ้นแต่อาจจะไม่เท่าเดิม30 คนนะ 30% นะครับดีขึ้นแต่ไม่เท่าเดิมเพราะนั้นอาจจะต้องทำกายภาพที่อยากให้เท่าเดิมนะครับอีก 10% ไม่ดีขึ้นเลยเหมือนเดิมทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเราดีเลย์การรักษาเราจะกลายเป็นตกอยู่ในกลุ่ม 10% เนาะถ้าเราแบบอ๋อเดี๋ยวก่อนค่อยเป็นเอ๊ะไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยวค่อยมาหาหมออะไรเงี้ยมันตัดโอกาสตัวเองอะเราก็ไม่ได้รับยาการรักษาที่ถูกต้องเราจะกลายเป็นกลุ่ม 10% นั้น นะกลุ่มที่มันไม่ดีขึ้นเนี่ยกินยาไปแล้วมันหลายวันแล้วอะบางคนเป็นเดือนแล้วอะค่อยมาหาหมออะไรเงี้ยมันก็ยากแล้วแหละนะเพราะว่า คือเส้นประสาทมันเหมือนสายไฟนะครับเวลามันหายเนี่ยมันก็จะมีการไม่มีแผลเป็นเหมือนกันเพราะนั้นมีการพอมันงอกเส้นใยไปผิดที่ผิดทางเงี้ยมันก็ไม่หายไง เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้มันไม่งอกไม่เงยเส้นใยไปผิดที่ผิดทางก็ต้องรีบให้มันหายอักเสบให้เร็วที่สุดจบเลยนะครับ ก็กินยา
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่า10%ที่ไม่หายคือทำยังไงก็ไม่หายแล้วใช่ไหม
นะ 10% ที่ไม่หายทำไงก็ไม่หายใช่หน้าก็จะเป็นอย่างนั้นเคยเห็นปะเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นเนาะคนที่เขาหน้าเบี้ยวครึ่งซีกที่แบบ แต่มันถามว่ามันดีขึ้นไหมสมมติมันเบี้ยวทั้งครึ่งเลยนะตามอาจจะหลับตาได้คือ คือมันดีขึ้นอ่ะมันดีขึ้นมันดีขึ้นใกล้แต่มันไม่เหมือนเดิมอย่างนี้ ดีขึ้นแต่มันไม่ดีขึ้นมากกว่า 50% อย่างนี้ดีขึ้นน้อยกว่า 50% เป็นกลุ่ม 10% นั้นนะครับ
ไปร้อยไหมดึงรั้งอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ไม่ช่วยเลยบอกเลยไม่ช่วยเลยเพราะว่ามันเป็นจากเส้นประสาทมันอัมพฤกษ์อัมพาตละ
ไม่ช่วยเลยเหรอ อือฮึ
การร้อยไหมดึงรั้งมันทำได้แค่ผิวมันไม่ได้ไปแก้ที่กล้ามเนื้ออันนี้เป็นการแก้ที่กล้ามเนื้อเลยนะครับนอกจากว่าเราจะไปฉีดโบท็อกซ์ให้หน้าอีกข้างนึงมันเท่ากับข้างที่มันอัมพฤกษ์อัมพาตไปใกล้เคียงอ่ะเพราะว่าข้างนึงมันก็จะเบี้ยวอย่างเงี้ยชัดเจนค้างไว้อย่างเงี้ย อีกข้างนึงก็ปกติไปอย่างเงี้ยข้างนึงก็จะเบี้ยวไป
แล้วก็ฉีดให้มันยกขึ้นมาเท่ากัน
ก็ฉีดให้มันฉีดข้าวปกตินะ ฉีดข้างปกติ
ฉีดข้างปกติให้มันดูไม่น่าเกลียด
ให้มันตกไปเท่ากัน ให้มันดูเท่ากันแค่นั้นเองเพราะนั้นเราก็ค่อยๆทำแล้วไม่ฉีดเยอะ นะครับอันนี้เป็นเรื่องของ cosmetic ละไม่เรื่องของ disease ละนะ cosmetic ก็ไปฉีดอีกข้างหนึ่งปรับรูปหน้าอีกข้างหนึ่งให้มันเท่าอีกข้างหนึ่งทำให้มันใกล้เคียงกันเนาะ
ก็แสดงว่า10%ที่เหลือก็ต้องไปรักษาด้วยวิธีนี้ถูกไหมเพราะว่า
ก็ต้องทำใจ
หน้าครึ่งนั้นมันไม่สามารถรักษาได้
10% ที่เหลือคงต้องทำใจ อ๋อสมัยนี้มันมีอีกอันนึงคือเป็นเทคนิคในการผ่าตัดนะครับอันนี้ศัลยแพทย์ระบบประสาทที่เขาทำเรื่องเส้นประสาทใบหน้านะครับเขาผ่าตัด ซ่อมเส้นประสาทได้10%นี้อาจจะมีความหวังนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคงต้องไปคุยกับศัลยแพทย์ก่อนว่ามันมีความหวังเท่าไหร่มีไงและหรืออีกทางนึงก็เป็นศัลยกรรมพลาสติกอะนะครับศัลยแพทย์ที่เขาเรื่องดูแลเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามว่าจะผ่าตัดต่อเส้นประสาทได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเนาะแต่ศัลยแพทย์ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับ สมองนะครับแล้วก็เส้นประสาทเนี่ยเขาทำได้แน่นอนนะ สมัยนี้ก็มีทำผ่าตัดนะครับผ่าตัดแล้วก็เปลี่ยนซ่อมแซมเส้นประสาทได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย 10% นี้อาจจะมีความหวังมากขึ้นแทนที่จะทำใจนะแต่มันก็ต้องแลกมาด้วย ค่าใช้จ่ายหรือว่าอะไรหลายๆอย่างนะครับ มีคำถามอีกไหม
กลุ่มคนไหนบ้างที่มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคนี้
กลุ่มคนไหนที่มีโอกาสเสี่ยงสังเกตปะดาราไม่มีกลุ่มเขาไม่มีโรคประจำตัวไม่มีอะไรเลย
แต่เขาเป็น
เนาะทุกคนเป็นได้หมด กลุ่มที่มีโอกาสเสี่ยงมากที่สุดก็กลุ่มที่ร่างกายอ่อนแอ นะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าพวกเริมพวกอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นมาตอนที่ร่างกายเราอ่อนแอใช่ไหมครับภูมิคุ้มกันเรา drop พวกมีจะมีเริมมีอะไรขึ้นมาแล้วทำให้เป็นสาเหตุทำให้หน้าเราเบี้ยวคือภูมิคุ้มกันเราร่วงลงอ่ะเมื่อใดก็ตามที่เรากินน้อยพักผ่อนน้อยหรือไม่ใช่กินน้อยเด็กเขาเรียกว่ากินอาหารที่มีประโยชน์หรือว่าพักผ่อนน้อยนะครับเราก็อาจจะมีโอกาสเป็นเหล่านี้ได้เนาะหรือคนที่มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานนะครับก็อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นโรคเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นนะครับดังนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองแหละเนาะเพราะว่าอย่างที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่ผมเคยเจอมาเนี่ยเป็นได้ทุกเพศทุกวัยทุกเพศทุกวัยนะครับแต่เด็กๆอาจจะไม่เจอผมไม่ได้ดูคนไข้เด็กแต่ว่าคนไข้วัยรุ่นก็มีเด็กวัยรุ่นเด็กอายุน้อยจนถึงคนแก่อายุมากเป็นได้หมดเลยเป็นเอง นะครับเพราะนั้นเราต้องดูแลตัวเองพอมันเริ่มผิดปกติปุ๊บก็รีบมาเพราะว่ามันจะได้หายเร็วเพราะถ้าเรารอช้ามันก็หายช้าหรือว่าดีไม่ดีอาจจะไม่หายเราก็ต้องเป็นเรื่องเป็นราวต้องไปทำกายภาพไม่หายก็ไปผ่าตัดอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นรีบมาจะดีที่สุดเนาะมีกลุ่มมีประมาณเยอะเลยที่หายนะครับถึง 60% เลยนะ
แล้วมีวิธีดูแลตัวเองยังไงคะเมื่อเป็นแล้ว
วิธีดูแลตัวเองเมื่อเป็นแล้วใช่ไหมครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารให้เต็มที่ไม่ต้องเครียด นะครับคือโรคนี้ไม่ร้ายแรงอย่างน้อยคือถ้า confirm เป็นเบลนะไม่ร้ายแรงแต่มันแค่รำคาญและทำให้หน้าเราเบี้ยวไประยะเวลาหนึ่ง แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอย่างที่บอกไปอะครับบางคน1เดือนบางคนถึง3เดือนเลยนะ แล้วถ้ามัน1เดือนจริงๆแล้วถ้าส่วนตัวผมนะถ้า1เดือนไม่ดีขึ้นส่งคนไข้ไปทำกายภาพ ไปกระตุ้นไฟฟ้าให้มันดีแล้วแต่ส่วนใหญ่ก็ดีขึ้นหมด ดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่งใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดเลยนะครับ 80-90% หรือ 100% หายกลับมาเป็นเหมือนเดิม นะส่วนใหญ่นะ มีน้อยมากที่จะไม่ดีขึ้นถึงขั้นต้องไปผ่าตัดนะครับหลังจากทำกายภาพแล้วแต่มันต้องใช้เวลานานหน่อยพอสมควรเลยเนาะวิธีการดูแลตัวเองก็คือกินอาหารให้ ดีมีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอครับลดความเครียดลงขณะเดียวกันเนี่ย เวลาเราเป็นแล้วเนี่ยเรามักจะวิตกกังวลใช่ไหมครับ ที่เวลาเราเป็นแล้วเรามีความวิตกกังวลแล้วเราก็เครียดยิ่งเครียดหนักอาจจะทำให้เราอาการมันก็ยิ่งไม่ค่อยดีหายช้าลงอะไรเงี้ยครับหรืออีกอันนึงนะบางคนเป็นแล้วเนี่ย สังเกตปะว่าถ้าบางคนที่เป็นตามันหลับได้ไม่เต็มที่ใช่ไหมครับตาหลับได้ไม่สนิทพอตาหลับได้ไม่สนิทเนี่ยเวลาเรานอนแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็แห้งไงแห้งเพราะว่าตามันหลับไม่สนิทตามันแห้งกระจกตาเป็นแผลอีกเอาซวยเลยกระจกตาเป็นแผลได้เรื่องเลย
ก็เป็นอีกโรค
คราวนี้ก็ได้โรคแถมอีกก็ต้องไปหาหมอตาอีกไปซ่อมกระจกตาหรือว่าไปหยอดยาแล้วก็ปิดตาไว้อีกดังนั้นนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณหมอจะให้ยาหยอดตามาแล้วก็ปิดตาไปเลยเวลานอนปิดตาไปเลยเวลาเข้านอนปุ๊บปิดเลยเพราะว่ายังไงตามันก็ไม่กระพริบอยู่แล้วเพราะมันเป็นอัมพาตไปครึ่งซีกอ่ะมันไม่กระพริบเนาะมันคงล้างหน้าแล้วสบู่เข้าตาไงแสบตาอะไรเงี้ยนะครับโดนลมเราก็แนะนำว่าถ้าจะออกไปไหนนะใส่แว่นป้องกันลมนะครับใส่แมสตอนสมัยนี้เราก็ใส่แมสกันเยอะแล้วเนาะใส่แมสก็หน้าเราเบี้ยวนี่ใส่แมสคนก็ไม่เห็นอ่ะดีไหมคนก็ไม่เห็นเราก็ไม่อายเราก็ไม่เสีย self อ่ะเอางี้เราก็ไม่เสีย self เพราะบางคนเนี่ยเสีย self ไงเสีย self เพราะว่าแบบ หน้า
ขาดความมั่นใจ
หน้าฉันเบี้ยวอ่ะฉันเคยสวยอ่ะฉันเป็นแบบระดับนางงามอ่ะอะไรอย่างเงี้ยหน้าเบี้ยวไปละ หรือว่าเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ใส่แมสแต่สมัยนี้ก็ใส่แมสแหละนะเพราะป้องกันโรคได้ด้วยนะครับ ดังนั้นก็สรุปง่ายๆก็คือไม่ต้องทำอะไรนอนพักผ่อนให้เพียงพอกินข้าวกินน้ำกินปลาออกกำลังกายใช้ชีวิตปกตินอนพักผ่อนให้เพียงพอไม่เครียดนะครับ ถึงเวลาก็ทำกายภาพแค่นั้นเอง
ถ้าเป็นหนักมากๆนี่สามารถพัฒนาเป็นโรคอื่นได้อีกไหม
ไม่เลยมันเป็นแค่เส้นประสาทอักเสบอย่างเดียวนะครับมันเป็นเส้นประสาทอักเสบเดียวส่วนใหญ่มันเป็นข้างเดียวนะแต่ อันนี้อีกน่าคิดอีกอันนึงถ้ามันเป็นสองข้างพร้อมกันนะอันนี้คุณต้องรีบมาหาหมอแล้วมันมีโรคอื่นอีกนะอยู่ๆกลายเป็น facial diplegia คือแบบ หน้ามันเบี้ยวพร้อมกันสองข้างอ่ะ นะอาจจะต้องไปหาว่าเอ๊ะมันมีโรคอื่นแทรกซ้อนหรือเปล่านะมีเบาหวานมีอย่างอื่นแทรกซ้อนหรือว่าเป็นโรค เส้นประสาททำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไรหรือเปล่านะครับคงต้องไปหานะเพราะอยู่ๆมันเป็นพร้อมกันสองข้างอันนี้เรื่องใหญ่นะครับ เนาะ
อืมมันรู้ได้ไงว่ามันเบี้ยวพร้อมกันสองข้างอะ
หน้ามันขยับไม่ได้ไง
ถ้ามันเบี้ยว
อ๋อมันขยับ
ขยับ
อ๋อ
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ทั้งสองข้างเลยไง
ตอนแรกคิดว่าถ้าเบี้ยวพร้อมกันสองข้างมันต้องแบบเท่ากัน
หน้ามันก็ตึงมันเท่ากัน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 บางทีก็ไม่เท่ากันแต่ว่ามันเบี้ยวแน่นอนคือ
มันไม่เท่ามันไม่เท่า
คือข้างข้างนี้นิดนึง
ตา อย่างน้อยคือตามันกระพริบไม่ได้สองข้างจะเริ่มสังเกตนะปกติคนเราหลับตาเนี่ยมันหลับได้สนิทใช่ไหมเวลาเราล้างหน้าเนี่ยน้ำไม่เข้าตานี่ ใช่ไหมครับล้างหน้าน้ำไม่เข้าตาสบู่ไม่เข้าตานี่ทำไมแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอาการเช่นนั้นนะครับ เนาะต้องรีบไปหาหมอแหละ นะสำคัญมากเลยนะ สำคัญเลยนะครับ คำถามต่อไปเลย
อืม
ไม่มีแล้วไม่มีคำถามแล้วเนาะ น่าจะพอเป็น คร่าวๆนะครับคร่าวๆเนาะถ้าเกิดใคร มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องหน้าเบี้ยวครึ่งซีกนะครับหรือมีข้อวิตกกังวลนะครับหรือว่าป่วยอยู่นะครับเป็นอยู่นะรีบไปหาหมอนะครับของคลินิกเรา ก็ดูแลได้นะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับก็สามารถมาปรึกษาได้เลยนะครับ ก็จริงๆแล้ว มันมีหลายโรคที่เกี่ยวกับโรคใบหน้าของเรานะครับสำหรับอาทิตย์นี้เราคุยกันเรื่องหน้าเบี้ยวครึ่งซีกก่อนนะแล้วอาทิตย์หน้าเราจะมาคุยกันเรื่องอื่นเนาะอาทิตย์นี้วันนี้จริงๆแล้วปกติเราไลฟ์กันทุกวันพุธเนาะเพราะเนื่องจากวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยเรามีภารกิจหนักหน่วงมาก นะครับต้องไปเรียน CPR นะครับต้องกลับไปอ่านหนังสือสอบหนักหน่วงมากเลยพุธกับพฤหัสนะครับ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์กันนะครับก็เลยมาไลฟ์วันนี้เป็นการทดแทนนะครับยังไงสำหรับอาทิตย์หน้าเจอกันวันพุธเหมือนเดิมนะครับเจอกันวันพุธเหมือนเดิมหรือว่าถ้าพูดไม่ได้เราก็เจอกันวันอาทิตย์เย็นๆอย่างเงี้ยนะครับเนาะน่าจะสะดวกนะครับยังไงวันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีคำถามนะก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้นะครับ inbox เข้ามาถามได้นะครับเหมือนเดิมนะครับเราก็จะรวบรวมคำถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามนะครับแล้วก็ประเด็นไหนเป็นที่สนใจเราก็จะเอามาไลฟ์กันนะครับคุยกันเนาะหรือว่าระหว่างเนี้ยถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติมนะอย่าลืมนะ inbox เข้ามาถามได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะพยายามตอบนะครับโอเคสำหรับวันอาทิตย์นี้นะครับขอให้เพื่อนๆนอนหลับฝันดีนะครับ นอนหรือยัง
ยังไม่หลับ
ยังไม่หลับ
อืมเพิ่งกี่โมงเอง
ยังไม่ทุ่มเลย
เหรอ
เขาอาจจะยังทำกับข้าวอยู่อะไรอย่างงี้
วันนี้ วันนี้วันสุริยคราส
อ๋อวันนี้สุริยคราสเพิ่งออกจากบ้านได้ไง
อ๋อเหรอตอน4 โมงครึ่งเหรอ
เพิ่งออกจากบ้านได้
เอาสุริยาคาตเหรอ
เพราะว่าเขาห้ามโดนแสงแดด
แสงอาทิตย์
แสงแดด
โดนไปแล้วแหละ
โดนไปแล้วนั่นแหละโดนราหูอมไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ